ปิ้ง
ภูเขาทองมาแล้วค่ะ
ป้าตุ๊กนะครับ
เชิญค่ะ อร่อยแน่นอนจ้า ลูกชิ้นหมูปิ้งป้าตุ๊กเจ้าเก่าภูเขาทองมาแล้วค่ะ เชิญค่ะ อร่อยแน่นอนจ้า ลูกชิ้นหมูปิ้งป้าตุ๊กเจ้าเก่าภูเขาทองมาแล้วค่ะ
ไม้เท่าไหร่ครับ
เชิญค่ะ อร่อยแน่นอนจ้า ลูกชิ้นหมูปิ้งป้าตุ๊กเจ้าเก่าภูเขาทองมาแล้วค่ะ
เอาสองไม้กินเลยใส่น้ำจิ้ม
อร่อยแน่นอนจ้า
จิ้มไหมคะ
หมูปิ้งป้า
อ่าจิ้มครับ
เก่าภูเขาทองมาแล้วค่ะ เชิญค่ะ อร่อยแน่นอนจ้า ลูกชิ้นหมูปิ้งป้าตุ๊กเจ้าเก่าภูเขาทองมาแล้ว อร่อยแน่นอน
ถุงไม่ต้องนะเอาแค่นี้
ลูกชิ้นหมูปิ้งป้าตุ๊กเจ้าเก่าภูเขาทองมาแล้วค่ะ เชิญค่ะ อร่อยแน่นอนจ้า
ยังไม่จ่าย
หมูปิ้งป้าตุ๊กเจ้าเก่าภูเขาทองมาแล้วค่ะ
แบงค์ยี่สิบเนี่ยให้แล้วไงแบงค์ยี่สิบ
เชิญค่ะ อร่อยแน่นอนจ้า
แบงค์ยี่สิบให้ไปแล้วอ่าครับ
ตุ๊กเจ้าเก่าภูเขาทองมาแล้วค่ะ เชิญค่ะ อร่อยแน่นอน
พอดีแม่ค้าหลายคนครับเลยงงว่าจ่ายตังค์หรือยัง อยู่ตรงแถวร้านปืนนะครับ เดีโอสยาม โอ้โหหน้าตาน่ากินจริงครับสีซอสกันเนี่ย ไม้ละสิบบาทครับ อืม น้ำจิ้มหวานๆเปรี้ยวๆอร่อยดี อร่อยครับ แล้วก็ เป็นลูกชิ้นปิ้งจริงๆครับเดี๋ยวนี้หายาก บางที่นี่ไม่ปิ้งละ เอาแบบ แช่ อะไรอ่ะ แช่ซอสเลย นะครับ เอาละสิบบาทก็ไม่แพงนะเนี่ยคุณภาพดีด้วย ถึงมีแป้งบ้างอะไรบ้างก็ยังโอเคครับ เจออะไรก็มาฝากครับวันนี้มาวันนี้มาแถวย่าน ขายปืนนะ พบกันใหม่ครับกับ Channel feelthai ใน YouTube ครับสวัสดีครับ